เสือมืดอ่ะพูดไม่ถูก คนเราน่ะลองไม่ชอบฝืนใจยังไงมันก็ไม่ชอบนี่คุณอย่าไปเชื่อนะ
<laughs> ฉันไม่เชื่อหรอกจ้ะป้า ฉันรู้นะว่าเสือมืดนะเขาหวังดี แหม แต่เรื่องอย่างเงี้ยตัวเราเองสิจ้าถึงจะรู้
<laughs> คุณโสน่ะใช่ว่าจะเก่งกาจไปซะเมื่อไหร่ล่ะ เออ เคราะห์ดีนะ ที่คุณไม่ชอบ
<laughs> ฉันดีใจจังเลยจ้ะที่ป้าเข้าใจ
เออ
ฉันจะได้มีพวกอีกคนนึงละ
<laughs> นี่ ป้าน่ะเป็นพวกหนูแล้วนะรู้หรือเปล่าใจเย็นๆไว้เถอะนะ หนูจะต้องเจอผู้ชายที่ดีๆ อย่างแน่นอนที่สุดเลยลูกเอ้ย
ใช่จ้ะป้าพูดถูก ไอ้มืดเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องหรอก หน่อยทำมาสอนเรา ตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลย
อะไรนะที่นมไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
น้องไปพูดอะไร
ก็ นมไปยุแย่เขาโถ่เอ้ยแทนที่นมจะเกลี้ยกล่อมเขา
เกลี้ยกล่อมยังไงมันก็ไม่ได้ผลคนเราเรามันไม่ชอบอ่ะ
แต่นมก็น่าจะลองดูอีกทีนะอย่าลืมที่ว่าพี่โสเขาออกปากให้ช่วย
ดีจะทำให้คนอื่นลำบาก ตัวเองอ่ะบอกไม่ไกลใช้ไม่ได้ คุณมืดเองอ่ะทำเป็นพูดดีอ่ะ ถ้าเผื่อเขาเกิดชอบมาจริงๆแล้วคุณจะว่ายังไง
ว่าไง ก็ดีใจไปกับเขาด้วยสิ
เราไม่เชื่อหรอกปากแข็ง
แข็งอะไรนมฉัน รักคุณแหววฉันไม่ได้รักวิชุดานะ ฉัน มีคุณแหววคนเดียวเท่านั้นนะ
ถ้างั้น นมไม่เถียงคุณหรอก ว่าคุณน่ะ จะพาคุณวิชุดาไปส่งเมื่อไหร่
ของเร็วๆนี้นม ให้ คนรักกันเขาได้เจอกันฉันก็จะได้ไปหาแฟนฉันด้วยไง
คนรัก รักเขาข้างเดียวสิไม่ว่า แหม นมอยากเห็นคู่รักของคุณเหลือเกิน อยากเห็นแฟนคุณด้วยจริงๆนะ
รับรองว่านมต้องได้เห็นแน่ๆเร็วๆนี้แหละแล้วเมื่อนมเห็นนะนมจะต้องติดใจเขาขึ้นมาจริงๆเลย
ติดใจแน่เหรอ
เป็นอะไรคะ มองหน้าแหววแล้วก็ยิ้ม
เปล่า ผมมีปัญหานิดหน่อย เพิ่งทราบจากพี่กลางว่าคุณแหววจะกลับกรุงเทพพร้อมท่านอธิบดีมะรืนนี้นะครับ
ค่ะ เห็นคุณแม่บ่นว่าเบื่อ อยากจะเที่ยวแถวชายทะเลบ้างนะคะ
น่าเสียดายนะฮะ คุณแหววอุตส่าห์มาถึงนี่ทั้งทีผมไม่ได้พาคุณแหววไปเที่ยวไหนเลย
ก็คุณสยามทำงานนี่คะ คุณสยามยังติดต่อกับคุณโสรัตน์อยู่หรือเปล่าคะ
พี่โส ทำไมเลยครับ
ก็ ก่อนที่แหววจะมาที่นี่นะคะ เห็นคุณโสรัตน์ไป ปฏิบัติราชการที่ไหนก็ไม่ทราบ แหววไม่รู้ว่ากลับมาหรือยัง คุณสยามพอรู้หรือเปล่าคะ
คุณแหววมีธุระอะไรกับพี่โสเหรอฮะ
ไม่มีหรอกค่ะ เห็นว่าหายไปอ่ะ
อ๋อ มายืนคุยกันอยู่แถวนี้เองเหรอคะ ยายแหววจ๊ะคุณน้าถามหาแน่
งั้นแหววรีบไปหาคุณแม่ก่อนนะคะ
คุณแหววครับ
ไม่ต้องตามหรอกค่ะยายแหววไม่กลับมาหรอกค่ะ ถึงจะโง่นะคะแต่อย่าคิดว่าจะหลอกกันได้ง่ายๆ
อะไร
อะไร ก็ คุณกับญาติฉันไง ยายแหววว่าไม่เหมาะกับคุณหรอกค่ะคุณก็รู้นี่
อ๋อ แล้วใครกันครับที่เหมาะกับผม คุณเหรอ
ก็คิดเอาเองสิคะว่าควรจะใช่หรือเปล่า สยามคะ สยาม เราเลิกโกรธกันดีกว่านะคะเรามาดีกันเถอะนะ
เรารวมกับพวกนู้นเขาดีกว่านะ
เนี่ยไปที่ค่ะ อ้าวลูกแหววมาลูกจ้ะโอ้ยตายแล้วไปไหนมา นั่งลูกมาเลย มาทานของว่างกันนี่นะคะ
มาเองส
ลูกแหววเนี่ยิรักเด็กมากเลยค่ะชอบเด็กเมื่อไหร่คลอดบอกนะคะจะให้ลูกแหววไปช่วยเลี้ยงดีซะอีกลูกแหววจะได้เรียนรู้ว่าการเลี้ยงเด็กเนี่ยมันยากละเอียดอ่อนแค่ไหนจริงไหมจ๊ะลูก
เอ๊ะคุยอะไรกันอยู่เหรอคะ
เพื่อ ก็คุยเรื่อยเปื่อยไปตามภาษาของฉันนั่นแหละแล้วเรานะให้ไปตามน้องน่ะหายไปไหนเลยยะ
ก็พอดีเจอแต่สยามนะคะแล้วก็เลยคุยกันเรื่องความหลังเก่าๆ
กินนี่ซะลูก
ขอโทษดีกว่านะ ผมนั่งแล้ว
อะไรนี่ยังมีความหลังครั้งเก่าอีกเหรอเนี่ยฮะ
ไม่มีครับผม
โอ้ยถึงจะมีก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะโตๆกันแล้ว จริงไหมคะคุณ อ๋อ คุณสยามคะแหมตายแล้วนี่นึกขึ้นได้คุณโสรัตน์กลับจากต่างจังหวัดหรือยังคะเนี่ย
กลับแล้วครับผม
แล้วก็นั่นแหละ
เหรอคะแหมคุณนี่ดีจังเลยค่ะนี่นะคะคุณโสรัตน์นี่นะคะเมื่อก่อนเนี่ยมาที่บ้านเดียนนะทุกวันทุกวันมาคุยกับลูกแหววค่ะ
คุณโสรัตน์คุยเก่งนะครับ
ค่ะอุ้ยคุยเก่งมากเลยนะคะเข้ากับลูกแหววเนี่ยเป็นปี่เป็นขลุ่ยจ้ะถูกคอกันด้วยค่ะจริงไหมจ๊ะลูกจริงไหม
เพิ่งทราบว่าคุณแหววเนี่ยคุยเก่งนะคะ ก็เฉพาะกับคนบางคนเท่านั้นเองล่ะค่ะ ใช่ไหมจ๊ะยายแหวว
คุณสาวสวยอย่าลืมนะคะเมื่อไหร่คลอดคะเนี่ยจะลูกแหววไปช่วยเลี้ยงเด็กค่ะ
ก็เร็วๆนี้แหละค่ะ
เหรอคะแหมดีค่ะแหววเพราะแหววรักเด็กค่ะนี่ลูกอย่าลืมนะจะได้เรียนรู้ไงจ๊ะลูก
มืด นายเนี่ยนะ ท่าทางไม่ค่อยเหมือนพวกโจรพวกเสือเลยรู้ไหม
ทำไมเหรอ พวกโจรก็ต้องมีท่าทางยังไงอ่ะ
ไม่รู้สินะ แต่ก็ไม่ใช่แบบนี้อ่ะ ฉันว่าท่าทางนายไม่ค่อยเหมือนเลยอ่ะ
งั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิ แล้วฉันก็ว่าที่นายเป็นโจรเนี่ยนะ คงไม่ได้เป็นเพราะนิสัยหรอก เป็นเพราะความจำเป็นบังคับมากกว่า นี่ ถ้านายคิดจะกลับตัวเป็นคนดีนะก็คงไม่ยากหรอก
คุณตัดสินคนง่ายไปนะ เห็นหน้าแต่ไม่รู้ใจหรอก
ทำไมจะไม่รู้ ฉันอยู่ที่นี่ไม่ใช่วันสองวันนะ ป้ากับนายเป็นยังไง ฉันรู้ดี
ขอบใจนะที่มองพวกเราในแง่ดี ทั้งๆที่ผมเองก็ทำอะไรไว้กับคุณ มากเลย
แต่นายก็แก้ตัวทำดีกับฉันแล้วนี่
ถึงงั้นก็เถอะ คนเราถ้าลอง ทำผิดสักครั้ง ถึงจะกลับตัวยังไง ก็คงยากที่จะดีได้เหมือนเดิม
ไม่จริงหรอก ถ้าคนเราทำผิด และยอมรับผิด ไม่ว่าใครก็ให้อภัยได้ทั้งนั้นแหละ
ที่ว่าใครนี่ คุณด้วยหรือเปล่า ฉันคิดถึงเธอ ตั้งแต่หัวค่ำจนสาสา
จนอุตสาสาง
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางวางหทัย
วางหทัย
พอรู้ตัว